สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีช่วงเย็นนะเรามาทำกับข้าวกันดีกว่านะครับวันนี้มีเมนูปลาบู่นึ่งซีอิ๊วนะพอดีว่าพี่ชายนะแกไปหาปลามาได้นะแกบอกว่าเนี่ยพี่มีปลาปลาช้างอยู่ในโอ่งนะไอเราก็งงเอ๊ะปลาช้างว่าอะไรเนาะปลาช้างเราก็นั่งคิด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 ตั้งนานอ๋อปลาช้างพอมาเปิดดูมันเป็นปลาบู่นะภาษาเขมรเขาเรียกว่าไตรตันไรนะนะตันไรที่แปลว่าช้างนะปลาก็ไตรตันไรก็ช้างนะไตรตันไรก็ปลาช้างนะภาษาเขมรนะปลาบู่นั่นเองในภาษาไทยนะครับโอเคไหนๆก็ได้ปลาแล้วมาวันนี้เดี๋ยวผมจะเอามันนึ่งซีอิ๊วให้ทางบ้านกินกันนะเป็นสูตรเฉพาะของผมเลยเพราะว่าได้มาจาก YouTube ล้วนๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาเครื่องที่เราจะทำวันนี้กันนะไปนี่ครับหน้าตาของปลาบู่ของเรานะตัวใหญ่น่าดูเลยนี่เท่าแขนเลยนะครับนี่ครับลักษณะของปลาบู่เขาจะเป็นปลาที่เนื้อแบบ สะอาดมากเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อเนื้อเขาจะสะอาดขาวสะอาดมากแล้วก็เป็น ปลาที่เนื้อแน่นนะครับนี่ครับเครื่องของเราก็จะเป็นผักชีต้นหอมนะครับแล้วก็ขิงซอยพริกซอยนะไม่ใช่เชฟนะซอยได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้แหละฮะปกตินะเขาจะใส่ไอ้ใบ ขึ้นช่ายหรือใบตั้งโอนะแต่ว่าบ้านเราไม่ได้ปลูกบ้านเราปลูกแค่นี้เราก็ใส่แค่นี้นะวัตถุดิบที่ได้มาก็จากรอบรั้วทั้งนั้นนะฮะยกยกเว้นไอ้หมอนี่นะไอ้ขิงนี่เราไปไปซื้อมาเอามาซอยเองนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเมนูกันเลยดีกว่าครับ ครับปลาบู่ของเราขึ้นเตาเรียบร้อยนะ แล้วเราก็จะใส่นี่ครับ เป็นขิงที่เราซอยลงไปเลย นะโว้เยอะแท้ นะ ปิดฝาไว้ ครับแต่อีกยี่สิบนาทีนะเดี๋ยวค่อยมาดูเขานะระหว่างรอปลาสุกนะเราจะมาปรุงน้ำซอสกันปรุงซีอิ๊วเออปรุงซีอิ๊วสำหรับราดกับตัวปลากันนะ ซีอิ๊วขาวอ่าใส่ไปเลยนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบซอสฝาเขียว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามช้อนนะแล้วก็ซีอิ๊วดำครับ นิดหน่อยนะ หนึ่งช้อนพอ อืมแค่นี้นะ น้ำตาลครับ ประมาณหนึ่งช้อน นะ ถามว่าสูตรนี้ได้แต่ใดมาบอกเลยว่า YouTube ผ่านๆนะเน้นเห็นนะไม่เน้นจำ หน้าตาประมาณนี้ซอสของเรา รออีกสักครู่นะเราก็จะนำซอสไปราดปลากันเวลาผ่านไปสักพักครับยี่สิบนาทีเดี๋ยวเรามาดูนะหน้าตาของปลาบู่เราหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะหลังจากผ่านไปยี่สิบนาทีครับหนึ่งสองครับพัว แฮตัวไรอ่ะ ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ <laughs> โอเคครับหน้าตาประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาราดซอสกันนะครับต่อไปเราก็จะใส่ราดซอสของเราไปเลยนะ ซอสของเราก็ราดลงบนตัวปลาอย่างนี้นะ ปลาอย่างนี้ ซอสฉ่ำๆครับนึ่งซีอิ๊ว นี่ใส่ไป แล้วก็ตามด้วยพริกแดงแล้วก็ผักชีต้นหอมนะใส่ไปเลย เนี่ยพริกเราก็ หลังสวนเลยครับ เออน่ากินเนอะ เดี๋ยวดูหน้าตานะ เดี๋ยวดูหน้าตาครับโอ้โห โอเคครับเดี๋ยวพักไว้อีกประมาณสิบนาทีนะให้ผักเขาเปื่อยก่อนนะเวลาผ่านไปครับเดี๋ยวเรามาดู ปลาของเราดีกว่าครับน่าจะสุกแล้วครับพร้อมเสิร์ฟ ขึ้นโต๊ะครับหนึ่งสองพุฟโอ้โห นี่ครับสีสันน่ารับประทานครับปลาบู่นึ่งซีอิ๊วครับพร้อม ขึ้นโต๊ะแล้วครับผมนี่ น่ากินนะ ไปจัดจานกันนี่ครับสำหรับหน้าตา ปลาบู่ลุยสวนไม่ใช่ <laughs> ปลาบู่นึ่งซีอิ๊วเออนี่ครับกับบรรยากาศนะครับทุ่งนา นี่ครับยามเย็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทานข้าวเย็นกันครับผมนี่ ปลาบู่นึ่งมะนาวไม่ใช่ <laughs> ปลาบู่นึ่งซีอิ๊วเออ มาครับทานข้าวกันครับ มาครับทานข้าวเย็นกันครับ ปลาบู่นึ่งซีอิ๊วครับ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะกว่าจะได้กินนะปลาบู่บอกเลยว่าเละ เละในที่นี้ก็คือว่าผมไม่เคยทำปลาบู่นะ ผมก็ไม่ทราบว่ามันทำยังไงอะ ผมก็ อาศัยดู YouTube เอานะแล่แล่หั่นหั่นหั่นดูมันก็ออกมา หน้าตาโอเคอยู่อะ เนี่ย ชิมเนื้อ เนื้อแน่นมาก เนื้อเขาไม่เหมือนปลาช่อนนะครับ เนื้อเขาใสๆเลย ราดซีอิ๊วเราหน่อย อืม เด้ง เด้งนุ่ม นะ ไม่เหมือนเนื้อปลาช่อนแล้วก็ไม่เหมือนเนื้อปลาชะโดมีความนุ่มมีความเด้งนะน้ำซอสเราเนี่ยก็อาศัยดู YouTube มานะแล้วก็มาแตกสูตรอีกที <laughs> อื้อหือ ใช้ได้ถือว่าโอเคทำเองอร่อยเองฮะ โอเคอยู่สำหรับอุปกรณ์ที่เห็นก็รื้อมาจากโกดังนะเมื่อก่อนที่บ้านเคยเปิดร้านอาหาร แล้วก็จะมีอุปกรณ์พวกนี้อยู่นะ ก็เลย เอามาล้างๆใส่ตกแต่งประดับจานหน่อย ไม่ต้องกินเนื้อราดซอสกินกับข้าวก็อร่อยแล้ว ตอนทำกับข้าวอยู่แม่ แม่เราก็แซวตอบกลับมาว่า แกไม่ค่อยกล้ากินนะปลาบู เพราะว่า แกสงสาร เอื้อยอ้าย <laughs> แกว่าแม่ไม่กล้ากินเลยปลาบู ดูละครมากไป กินอยู่เท่าที่มีดีกว่าเป็นหนี้เพื่อสร้างภาพครับ ไปตามภัตตาคารเนี่ย ไปตามร้านอาหาร โอ้โห สามร้อยจะอยู่ไหม ผมซื้อแค่ ขิงมาเพราะว่าขิงไม่ได้ปลูก นอกนั้นก็ ปลูกเองที่บ้านนะ พวกต้นหอมผักชีพริกอะไรก็มีรอบรั้วนะ แล้วก็เครื่องปรุงเราก็มีอยู่แล้ว นี่ครับ ปลาบู่เราก็พี่ชายก็ไปไปจับมาได้นะ เมนูนี้ครับ ยี่สิบ บาท ไปกินตามภัตตาคารนะ หรือร้านอาหารน่ะ สามร้อยอาจจะไม่อยู่นะ สองร้อยอาจจะไม่อยู่นะ แต่ผมสามารถทำได้ในราคา ยี่สิบ บาท เพราะว่าเราไปหาปลามาเองไง แจ่มเลย โอเคครับ สำหรับ ปลาบู่นึ่งซีอิ๊ววันนี้ครับ เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้นะ สำหรับใครที่ มีสระมีบ่อนะ ลองไปหาปลามา ใครมีความสามารถไปหาปลาแล้วลองมาทำแบบนี้ดูครับ ผมบอกเลยครับ ไม่ต้องไปถึงภัตตาคารนะ เราสามารถทำเองได้ง่ายๆ ตามรสชาติตามปากเราเลย ขอให้ทุกคนทานข้าวเย็นให้อร่อยนะ สำหรับปลาอีกครึ่งหนึ่งนี้เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ให้ทางบ้านกินแล้วกัน โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม จบ